บ่แม่นคุณบ่คันคอมีคำมาครอบยาคุณบ่ พูดคำมาครอบยาพูดคันคอนะ เด้คันห้าพร้อมหันตัวนั้นพูด
มันมีมันมีเทียนมีหยังอยู่บ่ในในฮะ
มีบ่เทียน
เบื้องนี้กับผายทรายเนาะพี่น้องกำลังจะมาสู่ขออ้น เจ้าบ่าว
กะคันคอแล้วมีคำมาครอบยา แค่ข่าวนี่ค่ะ อย่าพาเด้อ
หน้าตามืด
พี่พี่ทำไมเห็นกู พี่ทำไมเห็นกูน่ะ อันนั้นมีขันห้าแล้วนะเออ
เออเออถึกแล้วว่านั่นน่ะถึกแล้ว ใช้ผู้ได้เป็นลามนี่เหรอ
ได้ล่าม
อ่า
แพ้ได้แพ้เบี้ยง
แพ้
แพ้เบี้ยงเนี่ย
แพ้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 เจ้า
เอาเพปุ๊บ
แอดบอกได้มีอย่างอ่ะตัวแอด บอกได้มีอย่าง มีอย่างบอกแน่
เออได้แล้วได้แล้ว สียังก็ได้สีขาว
แพ้เบี้ยงตัวเองได้จ้ะมันเนี่ย แพ้เบี้ยงล่ามได้จ้ะ
อืม ลามนี่ก็ แพ้ไปนี่
แพ้แน่ ล่ามก็มือแพ้
ในหลานทางนี้ก็ไปถือแพร
เอออันนี้เอานะก็ได้
แค่ล่ามล่ามนี้เนาะ
ไม่ได้เตรียมยังแบบโลก
เหล้าได้ทันเหล้าฟองนึงได้ทัน ที่ใช้อยู่นอกบอกให้เอาไปเหล้า
เบื้องนี้กับผายยิงเลยพี่น้อง
เอาพอขันนี่แล้วก็ เริ่มรู้แล้วลาม ก็ได้ก็ว่ารู้แล้ว ขันให้บอกพระจันทร์มาเป็นลาม เอาวางลงนี่วางลงอะไรวางลง
นี่ก็เป็นมือสั่นมือชอบมือประกอบยามดีเนาะ พวกน้อยก็ได้มีขันมากมาหามีขันยามาสู่มีทั้งมากอ่อนบ้านสุข้าวยาบ้านบ้านหอมเนาะ มีมาพร้อมมากกี่พันย่อใส่กันขันละพากันมา สู่เทินพ่อแม่เกี่ยวผู้หอมปากเกี่ยวมากหอมคอ เกี่ยวมากแล้วก็เทินพ่อแม่ขาดขานางวางขาเท้ามีน้อยก็สิขอหามีหลายก็สิขอสร้างอยู่แล้วเนาะอย่าให้เกิดให้ห่าง ความปรารถนาเด้อนี่ก็ดีเนาะ จุดประสงค์มาเมื่อนี้ก็มาสู่ขอลูกสาวหลานสาวเนาะน้ำเจ้าโคลูกสาวนี่ มาขอนางอ้นสาวคนงามนี่แหละเนาะ ลูกหลาน อ่าก็ให้หลานชายแล้วซื้อข้าวกะหน้านี่เนาะ
มาขอเนาะ
มาห้องมาคอนี่แล้วมาสู่ขอ
หรือว่าอยากอยากสร้างอยากอยากมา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 สร้างมาสานะครับลูกกับเมียแท้บ่หักมักแท้จริงบ่
เมีย อ่า
บ่หลอกบ่ลวงลูกหลานข่อยบ่
บ่หลอกบ่ลวงมักหักแท้จริง
ฮะ แท้จริงบ่
อ่าอ่า
อ่า
อ่า โอ้บ่มีปูนในเราบ่มีเป่าในคางอันนี้ป้อนลิซิตป้อนลอยซ้อยเสมออ้อยต่างกอเพิ่นว่าเอออ่า
เออ มีมีหยังเนาะมามาสุมสู่อยู่สร้างเนาะเนาะมีหยังเนาะ
อันนี้ก็สิมีเงินมีอย่างนี้แล้วเนาะมาขอสมสู่อยู่ต่างน้ำเนาะ
ทรัพย์
อ่าอ่า
ทรัพย์สินนั่นมีหยังแน่ถือมานำมีหยังแน่
อ่า เงินอยู่ในคันนี่ก็สิมีเนาะล้านสอง
ไหหน้าตาตมมีบ่
ไอ้หน้าตาตรง
รถลาพาหน้ามีบ่
มี
ฮะมาสู่นี่เอามาสู่ลูกเมียนี่มาสร้างมาสามีบ่
มี
คันคันบ่มีนะคันบ่มีก็เฮาพอเฮาจะรู้จักคันมีก็จะรู้จัก
เออบ่มี
แจ้งโลแหละความ
เออเว้าแจ้ง
อ่าบ่มีบ่มี
บอกนั่นแหละ
บ่มีเนาะ
มีให้มีหน้าอยู่ประทามหามีหน้ากับบ่มีเนี่ยอะไรอีกก็ว่าบ่มีโลแหละ
อันนี้จะถามขึ้นหน่อยหนึ่งเด้อถามหลานหน่อยหนึ่ง มักน้ำกินดินอยู่บ่มักพ่อมักแม่มักลูกมักเมียมักแท้บ่ เออตัวนี้ต้องถามหลานคืนเด้อ
ดินอยู่กับมักพ่อมักแม่เนี่ยมักญาติพี่น้องแล้วเนาะบ่แม่นแต่มักแต่เมียคนเดียว
บ่แม่นให้นะ บ่มักแต่เมียผู้เดียวบ่ได้นะ
อ่า
รถลางพาหนะบ่มีเนาะเออเอาแต่ของคำของคูณสิมาสร้างมาสาพร้อมด้วยความหักความแพง
แม่น
เออกับพ่อกับแม่อยู่นี่เนาะเออเอา ก็เห็นดีเอา
ตาหน้านี่ยิ้มขนาดนั้น
เอา
เพิ่นดีใจได้เพิ่นสิได้ได้มาเนี่ย
เออ
ปวดก็บ่ยาก
นับเบิ่งเงินเลยได้จากพี่น้องเด้อ
ฮะ
นับเบิ่งเงินล่ะ เออ บ่อันนี้บ่จำเป็นต้องถ่ายก็ได้ เออ เจ้า คือบ่งามมันคือบ่ขาย
อืม
บ่ขายเนาะ นางอ้นขายกันหน้าขายบ่ได้
แม่นแล้ว
เออ งามเอื้อยงามเอื้อยเฮางามขนาดบ้านนะจ๊ะพี่น้องเด้ออีกคนหนึ่งเสื้อสีบัวกับเป็นเป็นขนาดบ้านทางบ้านอุดมมีไซเซโนเฮานี่เด้อจ้ะพี่น้องเออบ้านไซอุดมลืมบ้านเจ้าของเอื้อย แม่น้อยลืมบ้านเจ้าของพี่น้อง บ่พอเงิน
บรรยากาศทางหลังหน้าบ้านเด้อพี่น้องเด้อ
สวรรค์ แม่ขายมือกับ
เอ้ย
ทาง อีกคนนางที่บ้าน
ก็บอก
ด้านฝ่ายซ้ายทางฝ่ายซ้ายก็มีอยู่ หมดสามเฒ่าแก่แนวโฮมเพิ่นนะจ๊ะพี่น้องเด้ออันเพิ่นนับหมดสามเลยเงินล้านสองเพราะว่าต้องเสียค่าบ้านเงิน
ป้าหันก่อน ดอง
ล้านสองจ้ะพี่น้อง
เออป้าให้ต้องยางก่อน เอาไปขั้นตอนใหม่ป่ะนี่
ตอนใหม่
อืมเอา เอาแคนเก้านี่ก็ได้
ขั้นตอนใหม่
มาใหม่
อืม
กงห่างหมักลำ โอเค
ตาแล้วเนาะลำซ้ายขวาตกตัวนี้ฮะมอบให้เจ้าคุณหลวงตาเพิ่นกับคำของคุณอันนี้ฮะ
ของคุณ หักมากลำ ที่ให้มองก้อง
อ่า
มาเลย
รอยเก่า
เออมองของวันเก่า นั่นก็ให้เป็นผัวหั่งเมียมีน้ำกันลูกสร้างอย่าให้ห่าง
เอามาโลด เอาไปห้าพันก็ได้เอาไปห้าพันไปห้าพันไปห้าพันไปห้า
มีตั้งแน่อยู่นี่เว้าอยู่
มีอะไรก็มีเงินเนาะ
ไหน
สี่ล้านกีบนี่
ไปห้าพันมีบ่
อ่า
จะเอา
เอาไปพันเอาโลดเอามาโลด
เก่านี่
เออ
อ่า
เออเอาเอาเอา
เย็นเลยบ่
อ่าเห็นดีเห็นดีเห็นดี
ครับ
เอาได้
คำคูณทั้งคนทั้งโต
ทำคูณเด้อ ดีมีแห้งอ่ามาเป็นอ้าว
ให้เป็นผัวเดียวเมียเดียวแหละบัดนี้นะ
เห็นดีเห็นดีอ่ะ
อันนี้ ไม่ยากเพิ่นเว้าแล้วว่าน้ำลังไม่ยากก็แล้วว่าน้ำลังอีกอันนี้
ตัวที่สามมาเลยเออ
นักซอย
เออ เบิ้งเท้า แม่น
ใส่ถุงแล้วได้เขาดองใส่กระดิ่ง
ตัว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 สี่ล้าน
ใส่ถุง เออใส่ถุงแล้วมันแน่นอยู่ใน
มาเงิน
ค่าดองต่างหาก
เข้าเข้าปากสู่เงินเข้าปากสู่เก้าล้านนะ อยู่ใน เก้าล้าน เอาเก้าเก้าเก้า
เก้า
สลึงหนึ่งเออบาทหนึ่ง
คำบาทหนึ่ง
ตัวคนละสองสลึง
บาทหนึ่งบาทหนึ่ง บ่ได้หงบาทหนึ่งข้างข้างบาทหนึ่ง
บาท
อ่า หงบาทหนึ่งข้างบาทหนึ่ง
เงินสิบเก้าล้าน
อ่า
เอาสู้
เขาป้องตัวเท่านี่เก้า
เก้าล้าน
เก้าล้านเก้าแสน
แล้วก็คำบาทหนึ่ง
เอาเก้าส่วน
ดองนี่ป้าผมเชยเชย
โอ้ยยังบ่ทันได้ว่าต้องต่อกันเลยเนาะทางหลังมันยังสิได้ต่อรองว่า ว่ากันเนาะ
โอ้ยจะบ่อยาก เป็นตกลงแน่นั่นบ่อยากรอยาว
ความความดอกเนาะค่อยก็มาง่ายคือจะว่าแล้วแล้วก็แล้ว
โอ้เป็นคนรุ่นใหม่
เออ
สมัยใหม่
นี่แต่อยากตกต่อ คันสิต่อ
มาหาได้แล้ว
นั่นมันแล้วแล้ว
อ้าวอันนี้ก็เป็นมาหาได้แล้วมือนี่ก็เป็นมือสันวันสอบมือประกอบยามดีเนาะเป็นวันไสยะดีทีอมุตโซกพวกขาน้อยก็ได้นำลูกหลานมาขอสมสู่อยู่หามาขอสร้างขอสาขอหั่งขอมีน้ำพอน้ำแม่นี่แหล้ว พวกเฒ่าแก่เพิ่นจึงหามือได้ยามดีเนาะ หาได้มือเก้ากองหาเงินทองบ่ยากอ่า หาได้มือละร้อยทอนมือเล็กมือน้อยจึงได้ฮอดเก้าล้านอ่า ย่อใส่ขันก็มามอบนี่ว่าเอามาตอบคุณบิดามารดาพ่อแม่ ขอให้พวกเฒ่าแก่จงได้รับเอาน้ำกับทั้งคำก็มีมาหนึ่งบาท บ่ได้ขาดเงินแข็งน้ำนมแต่ปฐมก็มีมาอยู่สามบี้แต่อันนี้บ่แม่นเอามาใส่นี่เอามาตอบแทนน้ำนม มันมีแต่ปฐมมูลเดิมแต่เข้ามีแต่เก่าโบราณตั้งแต่มาขอให้เป็นอาวาหาวิวาหามงคลมังแก่นขอให้ลูกหลานนี่แม่นผัวเดียวเมียเดียวเด้อ
เออโอ้เห็นดีครับครับเรื่องเรื่องเรื่อง ดีใจแล้วดีใจนะขนาดได้คนกันเอาคนก็เบิ่งเนื้อ มีอย่างไร คือเบิ่งว่าบ่
ใจเราใจกันเบิ่ง
เบิ่งว่าบ่ ว่าว่าง่ายมันก็สร้างลูกปูขึ้นได้ป่ะ
สร้างลูกปูขึ้นแล้ว สร้างสร้างพัฒนาเนาะ
ยกให้เบิ่งคำมาเป็น
ของแท้บ่มีปลอม
อันนี้เด้อ อันดอง เจ้าโคตรลุงตานี่คำนี่เพิ่นมา อ่า บาทหนึ่งสมสู่อยู่สร้างนี่มาเป็นครอบเป็นครัวนี่คำนี่คำแท้บาทหนึ่งแท้ให้เบิ่งนำกันเป็นพยาน คำแท้
เงินเดี๋ยว
บาทเงินนี่เป็นเก้าล้าน
เงิน
เงินกับเงินแท้เก้าล้านทวนมาสมสู่อยู่สร้าง มาขอ หลานนี่เป็นผู้ผัวเมียขอมาพักสู่อยู่หานี่เงินนี่เก้าล้านคำบาทหนึ่งมาขอพ่อขอแม่นี่ ขอโคตรขอวงอันนี้เอ้ามอบ
แล้วไอ้ที่เป็นผู้หัก
แม่ ผู้หักเงินทำแม่
กับเพิ่นนี่แล้ว
อันนั้นแม่
แต่ ตรง
อันนั้นแม่พ่อไรอันนั้นปวดนะ ว่าเขาก็ปลุกนะเขาปลุก ไม่แม่นเลยคนแจ้งได้
แจ้งคือกัน
บ่ได้มือเลย
ยังแจ้ง
เอาใส่เอาใส่เพิ่นสวมกันเลยเพิ่น
เออจะไปปล่อยเจอกัน
แขนเอาไว้
เขาหาเขาไม่เช่าเขาก็เช่า
เวลามันเขาก็ควรใส่
ลงคนแม่
ท่านเฮาตาหน้าแหมหน้าการปกครอง บ้านไทยอุดมขออนุญาต ผ่านใบยั่งยืนการแต่งดอง ใบยั่งยืนการแต่งดอง พวกข้าพเจ้าหัวหน้าหน่วยอำนาจการปกครอง บ้านแนวโฮม สหพันธ์แม่ยิงบ้านไทยอุดม พร้อมด้วยเจ้าโคตรลุงตาสองกับสองฝ่ายฝ่ายยิงฝ่ายชาย เพื่อให้ถูกต้องตามเหตุของประเพณี อันดีงาม โดยวันที่เช้าเดือนสิบสอง สองพันเช้า คงกับมือออกใหม่หกคำ ปีสองห้าหกสาม จึงได้พร้อมเพรียงกันจัดพิธีสร้างครอบครัวใหม่ให้แก่ท้าวกานาอายุเท่าสี่ปีอาชีพกรรมกรซึ่งเป็นบุตรของท้าวพันและนางเบียง ปัจจุบันอยู่ตั้งบ้านเฮือนอยู่หน่วยแปดบ้านสนามไซอุทุมพรสวรรณเขต แต่งกับนางพันธาไว้เออ
พันเทวา
พันเทวาอายุสามสิบปีอาชีพแม่เฮือนซึ่งเป็นลูกของเท่าใต้ตายและนางสายสมรปัจจุบันตั้งบ้านเฮือนอยู่หน่วยเก้าบ้านไซอุดมเมืองอุทุมพรแขวงสะหวันนะเขต สินสอดค่าดองทั้งหมด รวมจำนวนเงินอยู่ สิบเก้าล้านกีบเออสิบเก้าล้านเก้าแสน คำนำหนัก สองบาทงัวสองโต เข่าพ่อมือแตงเก้าล้าน กีบคำน้ำหนักหนึ่งบาทงัวหนึ่งโตหมูหนึ่งโต ยังข้างสิบล้านกีบคำหนึ่งบาทงัวหนึ่งโต ถ้าอยู่บ่มันแกนแม่น บ่ได้ทีถ้านี้ปะห่างกันต้องแม่นได้ถามเอาน้ำผู้เป็นพ่อเป็นแม่ ทรัพย์สมบัติของฝ่ายชายเวลามาสร้างครอบครัวใหม่นี่บ่ได้มีหยังเนาะ ทรัพย์สมบัติของฝ่ายหญิงเวลาสร้างครอบครัวใหม่มีดินหนึ่งตอนพร้อมเพื่อนหนึ่งหลัง เอ่อรถนี่มันมีการเปลี่ยนแปลงได้ บางเทื่อบางทีมันหักก็มี เออมันมันบ่อยู่คงที่ได้รถ ขี่แล้วมันก็เบิดไปนำ บัดนี้ถ้า กรณีชายหนียิงยิงหนีชายจะได้มีการปรับไหม ตามค่าดองที่ได้ตั้งไว้เนาะ เห็นดีบ่ตัวนี้ เอาตามค่าดองที่ได้ตั้งไว้เนาะ การปรับไหมหรือว่าสิเอากีบยองกีบ
เอาอะไรสำนั้นแหละ
ว่ากันแน่นๆไหนเฮานี่เขียนไว้แล้วนี่ว่าเอาตามค่าดองที่ได้ตั้งไว้ เนาะ
ถ้าว่ายังอยากเพิ่มเติมมาเพิ่มเติมมา
เออ
ให้การตั้งประเทศไทย
คันว่าโอ้ มันหน่อยโพดว่ะเขาจะไปเพิ่มขึ้นเอากีบยองกีบเนี่ยมันยองสองเลย
เป็นพี่เป็นน้องกัน
เออ เออกีบยองกีบเฮ้ย มันเป็นสองกีบ อันนี้ ดังนั้นทางพวก
ขึ้นขึ้นไปเลย
พวกเขาเจ้าโคตรลุงตา ทั้งสองฝ่ายพร้อมทั้งอำนาจการปกครองพื้นฐาน องค์การจัดตั้งอ้อมขาง จึงได้ซ่องหน้ากันไปยืนแต่งดอง ฉบับนี้ไว้เพื่อเป็นหลักฐาน เนาะ ถือว่าเห็นดีเนาะ ถือว่าการผ่านใบยั่งยืนการแต่งดองมาวันนี้ ก็ถือว่าเบิดตาสองกำสองฝ่ายจงมีสุขภาพเข้มแข็ง อวยพรแห่ทางอำนาจการปกครองจงอายุมั่นควรยืนความเจ็บจะได้ความไข่จะมีขอขอบคุณขอบใจนะ
เงินมันไม่ได้
เออถ่ายเขาจบซื้อ
ขอพรเพิ่นเขาประจำทีเนาะ
เอามาไว้นี่เนาะ เอามาไว้ รับข้าวใหม่
เจ้าบ่าวพ่อแม่เจ้าสาวนี่เด้อ
เอาไว้สองทางเลย
บ่มี พ่อแม่
เอาแล้วแล้วเอาไป
เจ้าสาวตัวลุง เอาเจ้าเจ้าไปเส้น
ตอนนี้เพิ่นกำลังจัดแจงให้เจ้าสาวกับเจ้าบ่าวเข้าพักผ่อนเด้อพี่น้อง
เรียนต่อมาเนาะ โอ้ยแก้ไขง่ายๆ โอ้ย
ซ้ายอยู่เบื้อง กิโลเลยได้ซ่า
โดยโดยโดย
มาพี่ เออ
เอาเทียนแม่เทียนแม่ไอ้ไอ้แม่นักแป้งเอาเอาเทียนให้แม่ในห้อง
กำลังสิเข้าสู่พิธีเด้อพี่น้องเด้อตามประเพณีลาว
แม่แล้วเราว่าอยู่ได้ทุกฝ่ายเราอ่ะ
อันน้อยแนมกล้องหน่อย
โอ้เห็นงามใช่ไหมเนี่ย
แต่ลุงมันดิ
เจ้าบ่าว
มาเลยวัน
มามา
จะบ่าวยิ้มแน่
เขียวแห้งไปแล้วเจ้าบ่าว
จะยิ้มตลอดเลยยังได้แค่จะยิ้มเลย
ใต้ใต้ ใต้ใต้ไปเล่นหม้อ
ตอนนี้กำลัง จะเริ่มสูตรก่อนเลยนะ
อันนี้กำลังใต้เทียน เข้าพิธีสู่ขวัญแล้วอันนี้
งานก็ตามประเพณีของคนลาว ต้องนี่เป็นซ่องก่อน
เกี่ยวใบผู้ก็ยังไว้เด้อใส่นี่ครับ
บ่ได้ยาวบ่ได้ยาว
มาอยู่ดีๆนี่ก็
แนวมันแนวมัน มันมาหดจุดนี้ก็ที่ว่ามี อยู่ใต้ เอออยู่นี่นี่ใบบัวมากเลย
จับเอาบันเนาะ จับเอาบัน
เอาจับปักวัน
อ้าวมื้อนี้ก็มื้อตั้งต้องประกอบกันงามแล้วเนาะเออมี ได้ตกกันหกได้แป้งแล้วมื้อนี้มันทำวัน เออเป็นมือทำมือพูดแล้วมือทำประกอบกันงามแล้วมื้อนี้ เอาแต่เออนับแต่มื้อนี้เป็นต่อไปก็ ให้อยู่ดีมีแรงแล้วให้ร่ำให้รวย เงินให้ได้เมื่อกำคำให้ได้เมื่อกอบ ให้เป็นผู้เดียวแม่เดียวแล้วให้คำให้ผู้เน่า
เออต่อไป อาจจะได้เข้าสู่พิธี สู่ เนาะ
เดี๋ยวพี่น้องตอนนี้ก็กำลังสูตรเดี๋ยวพี่น้องเด้อ สูตรควันเด้อพี่น้อง
โมเส มาสตุสเกกเมจรุเปเสสิขังอัตเตจันติเกมณีติเประเจสากเม ตโลวนาเคหังวัตุเมวิเตภมาจยันตุเทวาสารทาวิสเม ยะคาคันธปานาคาติสันตาสันติเกยังจนังเมสาโตเมสุนันตุธรรมัสสะมัสสาวนากโลยังภาทันตาธรรมัสสาวนากโล อายัมภาทันตา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พี่น้อง
พุทธังอายุวัฒนังเตสิวิตังยาวานิพานังสรณังคัจฉามิธัมมังอายุวัฒนัง เตสิวิตังยาวานิพานังสรณังคัจฉามิสังฆังอายุวัฒนังเตสิวิตังยาวานิพานัง สารนังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังอายุวัฒนังเตสิวิตังยาวานิพานังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิ ธัมมังอายุวัฒนังเตสิวิตังยาวานิพานังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังอายุวัฒยตุภวังสยมังคลาสยมหาโมกุตโตโลมังสุขังพลัง อาวาวิวาโหสยมหา วันนี้เป็นวันดีวันดีที่อมุตตะโสโตกใบนี้แม่นตกไม่จันทร์ไม่นี้แม่นขันไม่แก้ว
เดี๋ยวพี่น้องเด้อกำลังสูตรก่อนพี่น้อง
พ่อแม่ตกแต่งแล้วจึงได้เป็นพ่อแม่ สันลอนใส่ลายมีทั้งสายผูกแขนมีทั้งแหวนใส่อ่อยปักหน่อยซอยสังวาน อาหารลายเรือมากสาภาพาพร้อมทุกสิ่งทุกอันมีทั้งผู้บันและมักจีภาวังหิรังรามาลาหอพองเงา
ตอนนี้เพื่อนกำลังสูดขวัญพี่น้องสูดขวัญ
เราของแก้วใส่พาควันต้นวันมามุนเก่าเขาคนกล้วยใบสีมีทั้งไฟและดีเป็นปอทานอยู่ไตพุทธพลสยามตนมาแต่เมืองป่า
เจ้าบ่าวเจ้าสาวเด้อพี่น้อง บ่แพงก็เป็นมือกล้องให้เพื่อนมือนี้พี่น้อง บ่แพงได้เป็นมือกล้องให้เพื่อนอีกวันหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ
หวานแต่งงานกับซื้อคุณสินคุณพันสมสีสันสะอาดสร้างสมิสละทายาปองปสิทธิไสยาภาพรบวรและวิเศษ
หลังจากที่เพื่อนสูด ขวัญแล้วเราเพื่อน ทำวิธีการผูกแขนพี่น้อง หลังจากผูกแขนเสร็จแล้วก็ ไปครบงานกันตามประเพณีนะพี่น้องเด้อ
หากิเลเตโสสยตุภวังสยมังคลังดังนี้เป็นเขาปรากฏเขาเป็นปีสมรที่สยโสปรากฏโยเขาเป็นมิ่งเมียควาน
ตามประเพณีของของลาว
ตามสมพรอุรานแต่งไว้คันดอกไม้ยกถึงเพียงตาคันสมมาลุงตาเจ้าโคดโบดพระไว้คือเขาลูกสะโกกสะกลางและสาวลาสมละธรรมะบอยาแกนทีเล ผลเป็นดีพ่อแม่ทั้งเท่าแก่และตายายผลไม้วันนี้ หวังสวนสีสองเจ้าไปมาคนเต่าอยู่ต้นกิ้งมือนี้วันนี้คนแกงไม่มาอยู่แกงลีลาคนกายมาอยู่กาลีลายเขาสุขภาพกัญญายำคนมามันหาในเมตตาบายทานในวันการสมสีในกาคืนนั้นที่อยู่ห่างเป็นหนักเราเลยหลับที่หลวงในเงินคำละไว้ เท ว่ามาเยอะกว่าเยอะ
เออมาเยอะ
ยามเมืองกาเงินคำนอนรับประแสงยามเมืองกาเงินแดงนอนรับประใหม่ให้คนนั่งมาเต็มมาแก้วสายแม่เจ้าแอมสองตากองหามิตรภากาสาวิไลสนเสือ ลาสมีแก้วเรือแบบแซวแหวนแดงควันจงแทงไก่ละมาเต็มโท
เจ้าสาวยิ้มแน่
โยมุนีวันนี้ว่ามาเยอะควันเออ
มาเยอะ
มือนี้มือนี้ผู้เฒ่าเดือดเป็นสาวก็ว่ามือนี้มือนี้ เฒ่าเป็นสามเดือนซื้อก็ว่ามือนี้วันนี้ แขนเท่ากลายเป็นนางก็ว่ามือนี้มือนี้เท่าเป็นมือก็ว่ามือนี้มือนี้นอนหลับได้เงินหมื่นก็ว่ามือนี้วันนี้ นอนตื่นในเงินแสนก็ว่ามือนี้วันนี้แบมือไปได้แก้วมณีโสดก็ว่ามือนี้วันนี้เงินเท่ากลายเป็นนางสุขสบายพังพอง
ก็แต่งคนใส่ความไว้กัน
เท่าแก่มานั่งรอมองดูความขวัญว่ามาเยอะขวัญเออ
เนาะ โทษโทษโทษ เยอะขวัญเอ้ย
ไหนจะมาส่งเสยขวัญผู้แก้วมาหัวแก้วให้เจ้าอยู่สวัสดีเด้อ
ก็มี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 คนงามพี่น้องมานี่
ให้เจ้ามาส่งเสย แก้วมาหัวแก้วให้เจ้าอยู่สวัสดี เจ้าเป็นเคยให้เจ้าคำไปกว้างเจ้าอย่าว่าสรรพสิ่งอันใดไว้ไกลให้ไปให้มาได้ควายได้วัว ได้ควายให้เจ้าว่าเฮ้ยเจ้าจะได้เดือดาเตะกันเดียวซุยลุยต่อหญ้าเจ้าโคตรลูกตา เจ้าจะได้พระโคตรสรรพสิ่งใดให้เจ้ามีใจใสกำลังแก่ไทยเจ้าเป็นลูกสะใภ้ให้เจ้าหักแม่ผัว เจ้าอย่าเว้านัวๆคนผัวสมสู่เจ้าผู้หูนักปราชญ์ผู้ดังเจ้าอย่าไปถูกคำ
ขออนุญาตได้ไหมเด้อ หัวเด้อขออนุญาตได้ไร
ตั้งในเงินอาศัย ใหญ่ก็สอบใส่
ขออนุญาต
โอ้ยก็ได้เป็นแม่ลามมาแม่ลาม
ขออนุญาตเด้อ
นี่ แน่ เออ ตั้งแล้วบ่เห็น
เด้อมาเป็นหลานสะใภ้แม่มาเป็นหลานสะใภ้ได้ได้บาดนี้เด้เนาะ
เจ้าบ่าวเจ้าสาวยิ้มแน่
ให้เป็นครอบครัว ห่างให้มีห่างให้มีเหตุ ให้พัดให้ของเด้อ
มาเยอะ เด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้ก็ได้เวลาผูกแขนแล้วเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็ผูกแขนแล้วแล้วก็เพิ่นก็ได้คบกันกันตามประเพณีเลยพี่น้องเด้อ เวลาผูกแขนแล้วก็เพิ่นคบงานกันตามประเพณีฮีตของประเพณีลาวพี่น้องแต่ว่า หมอพองก็ได้สูตรแล้วแล้วพี่น้อง
ผูกในหัวบ้านบ่น่ะ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ตอนนี้เพิ่นกำลัง
มันผูกบ่ขาย
ผูกผูกแขนพี่น้องเด้อ
ใส่จอก เอาจอกจอกยันใส่ในหัวบ้านเนี่ย อ๋อบ่ได้ผูกลานตัวเอง
พอเด้อพอเด้อ พี่น้องตอนนี้ตอนนี้เพิ่นกำลังผูกพี่น้อง
ลูกเอาแล้วบอกลูกไผ่นั่น เป็นพ่อกันนั่ง
เด้อพี่น้องอันนี้จะเป็น หมอพรเพิ่นมา ผูกแขนให้ป้า กับลุงพี่น้องบ่าวแพนก็เรียกลุงได้แล้วพี่น้องบาดนี้
หนาวเนาะจาน มาตา เด้อนี่นะบ่าวเด้อนี่ผูกแขนให้หลาน
ถ้าห้อง ถ้าห้อง เบาหน้าเพิ่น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 จะไม่หัวพี่น้องบาดนี้
เด้อให้ เรือนให้ซ่านให้ อ่า พอมีเด้อลูกเด้อ มาหลาน
เจ้าสาวงามแท้พี่น้องมื้อนี้
อันนี้คือหลานเคยเด้อเบิ่งหน้าแน่เงี้ยขึ้นหน้าแน่เออเบิ่งคักๆอันนี้นะบ่าวเด้อ นะบ่าวคือบ่เฒ่าทั้งคักๆเออมักนี่มักพ่อมักแม่มัก พ่อเฒ่าแม่นายมักนะบ่าว เออมีหยังก็คอยเว้ากันเด้อลูกเด้อ เออแล้วได้จำหน้าจำตา ตัวนี้ได้พ่อเฒ่าเว้าบ่ได้หลายได้
เดี๋ยวพี่น้องตอนนี้ก็ มีแขกเพื่อนที่มาในงานเพื่อก็ ทยอยเข้ามา ให้พรคู่ เจ้าบ่าวเจ้าสาว ขอให้เป็นโพเดียวมีเดียวเด้อป้าลุงเด้อ
โอ้เดียวเด้อ
โอ้เลยแมงกระเบื้อมื้อนี้ เดี๋ยวพี่น้องอันนี้จะเป็น เจ้าโคตรลุงตาทางฝ่ายยิ่งพี่น้องมา ผูกแขนให้หลานสาวเพื่อนพี่น้อง
นับแต่นี้ต่อไปเจ้าเป็นครอบเป็นครัวมีครอบมีครัวแม่ผัวคือเก่าเลยเนาะแต่ก็บ่แม่นแม่เลี้ยงเดี่ยวนับแต่นี้ตั้งใจใส่ครอบใส่ครัวตั้งใจใส่ลูกใส่ผัวมีหยังคอยเว้าคอยจ้ากันเด้อบาดนี้เด้อเออเจ้ามันให้เจ้ายืนให้เจ้ามี พาสุขเจริญ
บานนี้จะเป็น ลุงนภาพ่อเลี้ยงช่วยพี่น้องบานนี้ ไลฟ์สดบ่ อันนี้จะเป็น พุทธวันนะพี่น้อง ผู้แขนให้หลานสาวพี่น้อง
ใช้ผู้ได้เป็นลาม
ได้ละ